ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยไม่สนลูกใครสี่ราศี ชะตาเศรษฐีเงินล้าน มีบ้าน มีรถใหม่ เงินไหลมาเทมาไม่ขาด อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก เป็นราศีที่ดวงพุ่งแรงแซงทุกราศี ซึ่งเป็นแถวหน้าดวงดีอันดับหนึ่ง ดวงชะตาครอบคลุมทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ดวงดีจนน่าอิจฉา เรื่องเด่นๆ คงจะต้องเป็นเรื่องของการเงิน เพราะดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนการเงินอย่างจัง ส่งผลทำให้ช่วงนี้ เป็นดาวราชาโชค มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขายอะไร ก็เกิดความสำเร็จ รุ่งโรจน์ กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในไม่ช้านี้ ช่วงนี้ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นทำบุญปล่อยปลา หรือสวดมนต์ไหว้พระ ดวงชะตาของคุณจะได้มีโอกาสรวยเร็วทันใจ กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ เรียกได้ว่าดวงการงานโดดเด่นไม่แพ้ใคร จะมีความมั่นคงดี ยอดทะลุเป้า หากทำธุรกิจอยู่ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่ดีที่จะมีโอกาสเติบโต และได้ขยับขยายธุรกิจต่างๆ แถมการเงินช่วงนี้คล่องตัวดี หาได้มาก มีโอกาสรับทรัพย์หลากหลายช่องทางควรรอบคอบและวางแผนการเงินให้ดี เพราะยิ่งเงินเยอะอาจจะใช้จ่ายเยอะจนเกิดความฟุ่มเฟือย เงินหมดในอนาคตได้ อันดับสาม ราศีตุล ด้านการงานมีความมั่นคง ก้าวหน้าดี มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนค้ำจุน และการเงินถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น หากติดขัดหลังจากนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ มีโชคจากการลงทุนอีกด้วย ชีวิตจะค่อยๆรุ่งโรจน์ ธุรกิจการค้าการขายไปได้ไกลเกินความคาดหมาย หากใครทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรียกได้ว่าช่วงนี้ชีวิตเหมือนลืมตาอ้าปากได้แล้ว ความสำเร็จจะเริ่มมารวมตัวอยู่ตรงหน้า คิดสิ่งใดสำเร็จโดยพลัน สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานของคุณนั้นมีความมั่นคงดี หากอยากย้ายงานใหม่จะได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้น เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ไขว่คว้าไว้ เพราะดวงความรวยจะมาจากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเสริมช่วงนี้ หยิบจับค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง การเงินก็มีความมั่นคงดี มีช่องทางได้จากหลากหลายทาง ควรเริ่มวางแผนทางการเงินให้ดี เพราะช่วงนี้รับทรัพย์หลากหลายช่องทาง มีโอกาสสร้างผลกำไรให้กับชีวิต ดวงรวยดวงปังมีมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ